สวยเสียงชัดเจน วันนี้ไลฟ์สดให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับหากว่าผ่านพ้นคืนนี้ไปครับสนใจอยากเข้ากลุ่มปิดออนไลน์ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์กลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
สวัสดีค่ะเฮีย
รายวันวันละ88 บาทเท่านั้นเองครับการแสดงของพวกเราจะเปิดทำการแสดงยาวกันไปเรื่อยๆครับ
เฮียหน่อยนะคะ
ยังอยู่ในปริมณฑลกรุงเทพมหานครบ้างครับ ขยับออกไปนิดนึงเนาะอาจจะเป็นชลบุรีบ้างระยองบ้างเนาะก็สามารถครับผมซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ได้ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมให้อาจารย์นักดนตรีได้ sound check ครับแป๊บเดียวเนาะจากนั้นเราก็เข้าสู่โหมดการแสดงครับให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันคืนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากทักทาย
สวัสดีครับ
ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวด้วยนะคะ
อ๋อผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็นคลิปสั้น
อ๋อคลิปสั้น ลงวันไหน
ลงมานี่แหละค่ะ <chuckles>
ยังไงใครที่อยู่ใกล้แถวพระประแดงนะครับรีบมาเลยวันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีจัดเต็มทุกรูปแบบแสงสีเสียงมาให้กำลังใจกันครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
อลังการ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวารัตเย นะกตัง สัพพังอปราทัง ธรรมตุโนพันเต กรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศล อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกิน ในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ในครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตในสถานที่นี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานาที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินทร์พรหมยมยักษ์ พญานาคคนทัน พญายมราช ท้าวจักรโลกบาลทั้งสี่ นายนิรยาบาล พลังเหนือโลก เหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณ ที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงรุกขทาย หายกระโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัย ของเสนียดจังไร อันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัย จงเกิดจงมี แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวนี้ คลายออกของมาลังคลายธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โอมพุทโธ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อลวกขอบเข้า30พยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพัทธะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินดีณเอ็นดูณเมตตาณจงบังเกิดกับลูกหลาน ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอมพระโชมหารชัง โอมพระนางมหารติ อิงคระ จันทระ อุปวะถือยุง โสสหับติดจับ มานิมามา มานะมามา สาธุ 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 สาธุสาธุคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคุณนายอ้อของขอรับพระธรรมของพระแม่ครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดทำการแสดงมานี้ให้เป็นไปด้วยความราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดทั้งปวงจงประสบแต่ความสุขความสุขความสุขความเจริญความปังความดังความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่อันใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงนำกลุ่มนำเลียงทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดการทำการแสดงมื้อนี้ขอให้คนหลั่งไหลเข้ามาอย่างบ่ขาดสายให้คนแน่นให้คนเต็มให้มีชื่อเสียงโด่งๆดังๆอย่าได้พบอันหารอย่าได้พ่านอันหายงานการหลั่งไหลเข้ามาอย่างบ่ขาดสายงานหล่นงานเหลือขอให้มีชื่อมีเสียงสิบบันซาหาบันลือคนนิยมสมพรคนหักคนหอมคนหลงคนไหลบ่เป็นตาใดก็ขอให้ได้บ่เป็นตาดีก็ขอให้ดีจงประสบแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จปัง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 เด้อปู่เอ้ยสาธุ
เฮียหน่อยมีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะคะ คอยดูว่าจะมีโปรเจกต์อะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆค่ะวันนี้เรียกประชุมทีม New Gen นะคะ ว่า จะมีโปรเจกต์พิเศษมีฮอต ผู้กำกับมานะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ลับนิดนึงค่ะ แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศให้ชมซื่อๆแต่ว่า รายละเอียดต่างๆ ขออุบไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า วันนี้เฮียมาแล้วนะคะ เฮีย จะมาคุยเรื่องโปรเจกต์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ น้องๆแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ดังๆลงมาหน้ามา เดินออกมา
อันนี้จะเป็นน้อง New Gen ค่ะ New Gen ที่เฮียปั้นขึ้นมาใหม่นะคะ
อ่า อ่า ฟ้าใส อ่า ฟิล์ม โก้ครับ
โก้
อาร์มครับ
อาร์ม ครับ
โซเฟียค่ะ
ครับ
เอกครับผม
ครับ
แก้มค่ะ
แก้ม โอเค
โอเคเนาะประมาณนี้เดี๋ยวก็คือพูดให้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไหม
เดี๋ยวถึงเวลาเรียกมาแล้วแบบเฮ้ยอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องเนาะเดี๋ยวจะงง
เออเฮียมีเซอร์ไพรส์นะคะ ขออุบไว้ก่อน
ยังครับตอนนี้ ต้องเวลานิดนึง
ให้ดูเสื้อนะคะ
เดี๋ยวเราทำบทเสร็จก่อนแล้วเรียกเขามาคุยอีกทีหนึ่ง ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกลับบ้านพักที่
เป็นโปรเจกต์ลับนะคะ
โอเคเนาะ ไม่ต้องตื่นเต้นเลยเป็นตัวเราเหมือนเดิม แต่ว่าแค่จะใส่ตัวลงไปในตัวเรา เวลาแบบจะถ่ายเนี่ยจะบอกนะว่าแต่ของพวกนี้เนี่ยการถ่ายเนาะถ้าเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยต้องไปแจกก่อน แต่ว่าออกก่อนแล้ว เช่นอย่างงานวันนี้เจอเพื่อนใช่ไหม เออหลังจากนี้ชอบแบบชอบเรื่องนี้ก็จะใช้สิ่งนั้นแหละเข้ามาในการช่วยทำให้คนจำเราได้ เวลาไปดู แล้วไปดูบนเวทีจะได้อินกับเรา โอเคไหม
รอดูเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆนะคะ รับรองว่ามีแต่ ความปัง 100% ค่ะ
โอเค วันนี้ พี่ว่านิวเจนน่ะ พี่มาร์ค
ครับ
พี่คือโค้ชจับจอเพราะว่าวันนี้กราฟิก จำหนูไม่ได้ โค้ชไม่เหมือนกับจอ
พี่ยาใช่ไหม
ตลกร้องสามเพลงนะ
อ๋อจำไม่ได้
ตลกร้องสามเพลงแล้วจะเป็น
เอาบ่
นะครับ
เห็นวัดใหม่ก็เลยจำมาได้ มาอยู่ในหมอลำเลยบ่ปะเนี่ย
จ้าหนูบ่ได้มาอยู่หนูมาหาเอื้อยพอดีสิไปญี่ปุ่นมื้ออื่น
บ่
นั่งยักษ์
อ๋อ
เราแค่
ตามไหม
โพสสวยๆสิ
โพส
เขาจะอยู่ข้างหน้าเรา
ที่เราคุยกันไว้เนาะจำได้เนาะ อีกคนหนึ่งใครอะลูก
แก้ม
แก้มเออเนี่ยสี่คนแค่โพสไม่ต้องเต้น
ไม่ต้องทำอะไรเขาพาก้าวชิคว่าเขาจะพาทำแค่นี้เบาๆนะแต่สี่คนนี้อยู่ข้างหลังเขาเขาจะมาอยู่ข้างหน้า
แต่ว่าตอนอยู่จอโพสสวย
ใช่โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะเรียกมาอยู่ เดี๋ยวชุดเดี๋ยวแม่เขามาให้
แม่หนูบ่มีซื้ออะไร นักร้องแม่
สวย
ให้มันดูแบบมีชีวิตเล็กน้อยไม่ได้เต็มมาก ว่าออกมายังไง มันมีทางออกไหม เสร็จแล้วตรงนั้นยืนรอเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาลองให้ โอเค ไปขึ้นไปก่อน
ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ